วันนี้ก็ จะมาทำการ เปิดฝักนะครับ อันดับแรกก็คือได้ฝักมาตัดฝักมาทั้งหมด 4 ชนิดนะฮะมี แคทเรีย 2 ฝักนะครับ แล้วก็มีเอื้องโมก 1 ฝัก แล้วก็ช้างเผือก 1 ฝัก แล้วที่สำคัญก็คือกะเลกะล่อนนะสีไพร1 ฝัก ก็เอามาเข้าตู้เลยนะครับ ใส่เข้าไปในตู้นะครับ หลังจากนั้นก็ ทำการฆ่าเชื้อตู้นะครับด้วยการใช้สารเคมีฆ่าเชื้อ เราก็ทำการฆ่าเชื้อในตู้นะฮะ หลังจากนั้นก็ปิดตู้ ครับก็สวัสดีครับวันนี้มิสเตอร์ชนก็มาทำการเปิดฝักนะครับ ซึ่งลำดับขั้นตอนก็ตามที่ เสนอให้กับแฟนๆได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ได้ฝักมานะครับ ก็นำมาฆ่าเชื้อในตู้นะครับ หลังจากนั้นก็ ทิ้งเวลาไว้1คืนนะให้สารเคมีที่เราลมฆ่าเชื้อไว้ในตู้เนี่ยเขาได้ฆ่า เชื้อโรคต่างๆในตู้เนี่ยเท่ากับว่าณตอนนี้ในตู้นี้ ปราศจากเชื้อ คือสะอาด 100% นะครับ เราก็ วันนี้ รุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งหรือเวลาไหนก็ได้ครับถ้าสะดวกจะมาทำยิ่งลมฆ่าเชื้อไว้นานตู้ก็จะยิ่งสะอาดมากขึ้นเพราะว่า ไอสารเคมีที่เราฆ่าไว้เนี่ยเป็นสารเคมีชนิดที่เรียกว่า ฆ่าเชื้อ ปราศจากเชื้อ 100% เลยนะครับ อันนี้ก็มาทำการ เปิดฝักเลยนะครับก็ใช้วิธีการเอาอาหารครับส่วนของปากขวดบริเวณจุกก็ลนฆ่าเชื้อแล้วก็แกะ ดึงเอาจุกออกนะครับเพื่อที่จะได้ นำ เมล็ดของกล้วยไม้นะใส่ลงไปในขวดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยนี่คือการฆ่าเชื้อนะครับ ก็เอาจุกออกแล้วก็เอาขวดอาหารที่เราเตรียมไว้เนี่ย เปิดให้พอ นะครับเนื่องจากว่าวันนี้เราได้ฝักมาเยอะฝักมาประมาณ 4-5 ฝักแหละ เราก็ต้องเปิดอาหารไว้เยอะๆนะครับ อาหารแต่ละสูตร ครับก็ ไปดูในคลิปของมิสเตอร์ชนนะที่สอนในเรื่องของ การทำอาหารสำหรับเปิดฝักกล้วยไม้นะครับนี่ก็คือลนฆ่าเชื้อฝักด้วยไฟนะครับ จริงๆแล้วมัน ที่ผมบอกว่าในตู้เนี้ยมันปราศจากเชื้อสะอาด 100% เนี่ยก็ทำแบบนี้เลยครับฆ่าเชื้อด้วยการเผานะครับเพื่อความชัวร์นะครับหลังจากที่เราเผาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ใน ภาชนะที่เราจะเอาไปวางฝักเนี่ยเราก็ทำการลนไฟฆ่าเชื้อแล้วนะครับไอ้เจ้าเพลทเขาเรียกเพลทนะก็คือแผ่น ถาดขาวๆนะเขาเรียกเพลทนะครับ ก็ใช้มีดผ่ากลางฝักเลยครับ ฝักที่เรานำมาเพาะเนี่ยก็จะเป็นฝักที่ ได้อายุแล้วนะครับครบอายุตามวันเวลานี่เห็นพอเราผ่ามาเนี่ย ด้านในเนี่ยเราจะเห็นเมล็ดของกล้วยไม้นะครับถ้าหากว่าเมล็ดเขาแก่เนี่ยเขาจะเป็นคล้ายๆเหมือนผงๆนะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็จะเป็นผงๆก็มาลนฆ่าเชื้ออีกสักทีหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับส่วนมีดที่เราจะตัดเนี่ย เราก็ลนฆ่าเชื้อทุกครั้ง ก็หยิบขวดที่เราเปิดไว้นะครับก็นำเมล็ดมาเขี่ยนะครับ ที่ผมใช้เขี่ยน่ะจะใช้มีดเขี่ยก็ได้นะครับหรือใช้ช้อนสำหรับเขี่ยเมล็ดที่ผมดัดแปลงทำขึ้นมาเองนะก็ใช้ ช้อนเนี่ยแหละไปตัดทำเป็น เหมือนคล้ายๆเหมือนกับ เป็นที่เขี่ยเมล็ดว่างั้นเถอะก็เขี่ยลงไปในขวดจะเห็นว่าในขวดตอนนี้เมล็ดได้หล่นไปในขวดแล้วนะครับที่สีขาวๆนะครับนะคือเมล็ดของกล้วยไม้ นะครับ เรา อาจจะแยกเป็นหลายๆขวดเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับฝักเนี่ย เราอาจจะผ่าหลายๆขยักหลายๆหลายๆจุดนะครับเช่นผ่าทางด้านปลายฝักก่อน เพราะว่าบางทีฝักที่เขาแก่มากๆเนี่ยมันจะมีรอยแตกรอยปรินะครับถ้าเราเวลาเราผ่าไปปุ๊บเนี่ย เชื้อโรคอาจจะอยู่บริเวณนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาทำเพื่อความชัวร์นะครับผมก็จะใช้วิธีการ หั่นผ่าหลายๆ ช่วงนะครับแล้วก็นำเมล็ดใส่ขวดไปเพราะว่าบางช่วงเนี่ย บางทีถ้ามีเชื้อโรคเข้าไปอยู่ข้างในที่เราฆ่าเชื้อไม่ถึงเนี่ย บางทีมันอาจจะเกิดการติดเชื้อได้แต่ว่าอย่างนี้ก็คือว่าเป็นการป้องกันนะครับก็คือผ่าหลายๆช่วงอันนี้เป็นฝักของ กาเลกาลอนนะครับ ซึ่งก็ได้อายุแล้วนะครับก็เช่นเดียวกันวิธีการก็คือ ใช้ไฟ ฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทุกอย่างที่เราจะใช้นะครับมีดกรรไกร ครีมต่างๆที่อยู่ในนี้ก็ฆ่าเชื้อแล้วก็วางไว้บนเพลทนะครับ กรรไกรเห็นไหมครับผมก็ใช้วิธีการเผาฆ่าเชื้อเลย ส่วนเจ้าตัวฝักครับ จริงๆแล้วเนี่ย ฝักนี้เป็นฝักใหญ่ฝักกะเลกะล่อนเขาใหญ่เผาเลยครับ เผาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย วิธีการที่ผมนำมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเนี่ย เป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะได้ผลเกือบๆ 100% นะถ้าหากว่าฝักเขาไม่มีอาการแตกอะไรอย่างเงี้ยอย่างฝักเนี้ย เรียกว่าถ้าผ่ามาเนี่ยถ้าอุปกรณ์สะอาดฆ่าเชื้อดีเนี่ย รับรองครับ ยังไงก็ไม่มีการติดเชื้อ แล้วก็รอลุ้นเลยครับว่า กี่วันกี่เดือนเขาจะงอกขึ้นมานะครับ ก็ เทคนิควิธีการเหล่านี้ไม่มีใครมาเปิดเผยกันหรอกครับเพราะว่ามันเป็นความลับทางธุรกิจ นะครับ คิดดูสิครับว่า ช่องมิสเตอร์ชนเนี่ยครับ ถ้าหากว่าแฟนๆอยากจะเพาะกล้วยไม้เป็นเนี่ย ไปดูทบทวนคลิปต่างๆที่มิสเตอร์ชนทำมาทีละขั้นทีละตอนทีละขั้นทีละตอนเนี่ยยังไงก็ทำเป็นครับ แต่ไม่เป็นไรครับถ้าหากว่ายังทำไม่ได้ทำไม่เป็นอีกเดี๋ยวมิสเตอร์ชนจะ เปิดหลักสูตรเพาะกล้วยไม้2วันต้องเป็นครับประกบกันเลยตัวต่อตัวปฏิบัติกันให้ได้เลยเห็นไหมครับพอผ่ามาปั๊บเนี่ยก็ยังลนฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเม็ดของ เมล็ดของกาเลกาลอนเนี่ยเขาจะออกสีเหลืองๆถ้าเขาแก่เต็มที่นะฮะ แล้ว ฝักหนึ่งคิดดูครับถ้าเราเพาะกล้วยไม้เป็นเนี่ย ที่เห็นฝักเนี่ยไม่รู้กี่ล้านต้นเลยนะครับถ้าเพาะขึ้นเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่เขี่ยลงไปในขวดครับเหลืองๆเนี่ยแค่นี้ก็เป็นล้านต้นแล้วครับเนี่ยครับถ้ามันขึ้นนะ <laughs> ก็ถึงบอกว่าเพาะกล้วยไม้เป็นเห็นรายได้นั่นแหละครับที่ผมบอก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคิดถึงในเรื่องของการ จะมีรายได้พิเศษจากการ เพาะกล้วยไม้ขายนะครับถ้าเพาะกล้วยไม้เป็นเนี่ยยังไงก็มีเงินใช้ครับรวยแน่ๆนะครับเพียงแต่ที่เหลือก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ในการคัดเลือกที่จะเพาะไม้ชนิดไหน ตลาดต้องการนะครับหรือถ้าจะผสม สายพันธุ์เองก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่ครับพอหลังจากที่เราปิดจุกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ เปิดตู้เลยนะครับแล้วก็มาเขียน เลเบลเขียนว่า เพาะวันที่เท่าไรไม้ชนิดไหนครับเพื่อเตือนความจำก็ทีนี้ก็รออย่างเดียวครับรอเขาขึ้นนะครับ สำหรับท่านแฟนๆท่านใดที่ชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสำหรับ EP หน้ามิสเตอร์ชนจะมานำเสนอเกี่ยวกับวิธีการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้อีกในลำดับต่อไปครับสวัสดีครับ